ฮักแพงวรัญญาพรโพสต์อีโมจิน้ำตาคลอถึงพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักน้องฮักแพง
อืม
ทุกคนช่วงนี้สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาพรเนาะกระแสน้องก็คือดีมากๆจังมือขึ้น
ค่ะ อืม
สาวชุดส้ม
ใช
ไป่ทำการแสดง
ก็คือ ชุดไม่ซ้ำ การแต่งกายแต่งตัวไม่ซ้ำเหมือนเดิม ฉบับฮักแพงวรัญญพรนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถึงว่าแหละแฟนคลับไม่เบื่อที่น้องจะทำการโชว์แล้วก็ตาม เป็นที่น่าจับตามอง เป็นที่น่าจับตาจ้องว่าวันนี้ฉันไปดูนะ เธอจะออกมาลุคไหน เนี่ยพี่น้อง จังลุคมือขึ้นนี่นะคะ เป็นยังไง สาวเสือโสม
อ่า แมนค่ะเมื่อว่าเมื่อคืนไปแสดงอยู่นวนคร
เออ ค่ะ
กะ FC บ้านฮัก
อืม
กะให้การตอบรับอย่างดีกับการไปหาน้องอยู่หน้าเวทีแล้วก็เบิ่งการแสดงของน้อง
ค่ะ
เพราะว่าสำหรับฮักแพงเนาะช่วงนี้กะ ยังมีเพลงเดียวอยู่นั่นก็คือเพลงเอิ้นอายในเด้ออีกสองเพลงที่ว่าสิเพิ่มขึ้นมากะท่านได้มีออกมาว่าสิเป็นเพลงใด
อืม ค่ะ แม น
อ่า
แค่เป็นคร่าวๆเนาะว่าจะมีในการที่แบบมีเพลงใหม่เข้ามาสำหรับน้องเนาะในการโชว์
ค่ะ
พี่น้องจนล่าสุดเนาะเมื่อคืนก็ได้มีมาลัยพวงใหญ่มากๆเลยสำหรับแม่แม่ FC ที่ได้เอาไปให้ขนาดวันเกิดน้องคือผ่านมาแล้วเนาะผ่านมากี่วันแล้ว
ผ่านมา หลายวันแล้ว
ค่ะ แล้วคือแบบเราเห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจกับน้องว่าขนาดผ่านมาหลายวัน FC ยังคอยที่จะเอามาลัยไปให้เอาของขวัญไปให้
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องจังมือขึ้นเนี่ยเนาะน้องอัพลง Facebook ส่วนตัวของตัวเองนี่เลย มาลัยคือใหญ่มากอลังการมาก พร้อมกับข้อความทางแคปชั่นนี่เนาะเพื่อนบอกว่า ขอบคุณมาลัย HB ย้อนหลังจากแม่ FC ทุกท่าน และมาลัยพ่อสุวรรณนะคะ รักมากๆ รักพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนมากเลยครับ แล้วก็พร้อมกับอีโมจิที่แบบโอ้โหเหมือนกับน้ำตาคลอน้ำตาซึมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า ดูแล support คอยเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด หนูสัญญาจะพัฒนาตัวเองนั้นให้ดีขึ้นทุกวัน และตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณพ่อปุ้ยและช่องแม่ติ๋มที่เล็ดสุดให้หนูในทุกๆวันจ้า และขอบคุณทุกความรักความห่วงใยความเมตตาที่มอบแล้วก็เมตตาให้หนูมาโดยตลอดเลย ขอบคุณพ่อแม่ทุกคนนะคะ ที่ยังอยู่ข้างหนูคอยเชียร์คอยสนับสนุนทุกอย่าง หนูขอให้พ่อแม่ทุกคนนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกๆคนเลย อะไรทำนองนี้เนาะโอ้โห นี่แหละพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ผู้บริหารที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ได้ทำตามความฝัน ขอบคุณพ่อโจแม่นุชพ่อนนท์แม่บี พ่อหน่อยย่าสุภาพพ่ออำนาจ และก็ผู้บริหารวงสาวน้อยทุกคนจ้า นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ
เนี่ยทุกคนก็เป็นมาไล่ในมือคืนที่ผ่านมาเป็นการ
อืม
HBD ย้อนหลังของน้องฮักแพงวรัญญาพรนั่นเองค่ะ
อืม
น้องกับบ่ลืมที่จะขอบคุณผู้บริหารทุกคนแล้วก็
ค่ะ
ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้มีฮักแพงวรัญญาพรในทุกวันนี้
ใช่ แล้วมาดู
อ่า
FC บางคนว่า โอ้โห รางวัลของคนขยันครับลูกร่ำรวยชื่อเสียงเงินทองคือแบบว่าขอให้ดังให้ปังทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย
ค่ะ
อ่ะซะเนยอ่านในแฟนคลับเพราะว่า
อ่า
F อ่ะพูดจากใจเลยตั้งแต่ทำข่าวน้องมา FC พูดดีมากๆเลยเนาะเออ
ใช่ เพราะว่าสำหรับน้องนะคะกับพัฒนาเจ้าของมากตั้งแต่ นู่นแหละหลายเดือนที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไปประกวดนำเวทีหมอลำ
ค่ะ
จนตอนนี้ได้มาเป็นศิลปินเต็มโตก็ถือว่า
อืม
ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ปีถึง2 ปีเท่านั้นนะคะ ที่น้องน่ะมีชื่อเสียงในขนาดนี้
แมน
และ FC ก็บอกว่าการพัฒนาต่อเนื่องประสบความสำเร็จดังๆปังๆแน่นอน เป็นความภาคภูมิใจของพ่อพ่อแม่แม่ที่คอยสนับสนุนอยู่ เต้าซาลาเปาค่ะพี่น้อง
อื ม
หนูบอกว่าสัญญาจะพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดให้ดีขึ้นทุกวัน ตั้งแต่ทำหน้าที่ให้เห็นแล้วว่า หนูมี passion ที่สุดของหนู
อืม
ก็คือพ่อพ่อแม่แม่ปลื้มมากๆ จงก้าวต่อไปพัฒนาต่อไปอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะจุดนี้เวลานี้เป็นเวลาของหนูแล้ว จุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะสำหรับเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
FC ก็ให้กำลังใจหลายค่ะ พี่น้องเพิ่นกะ
อืม
เห็นความพัฒนาเนาะสำหรับ FC เพิ่นกะ
ใช่ตั้งแต่วันแรกอืม
แม่นเพิ่นติดตามมาโดน FC เพิ่นก็เห็นการพัฒนาของน้องนั่นแหละ
อืม
แล้วฮักแพงน่ะ ก็มักเว้ากับสื่อเรียนก็ตามแต่พลังบวกของฮักแพงนั่นก็คือ FC
แม่
แม่นค่ะ
ที่คอยปกป้องคอย ทุกๆอย่างสำหรับเด็กคนนี้ตั้งแต่มื้อแรกก้าวเข้ามาจนมาฮอดมื้อนี้เออก็เยอะแยะมากมายเปลี่ยนไปเยอะจริงๆสำหรับน้องเนาะทุกวันนี้แฟนคลับแฟนเพลงก็
ค่ะ
กำลังแบบเหมือนกับน้องอะเป็นที่น่าสนใจเป็นที่จับตามองในตอนนี้ทำอะไรนิดทำอะไรก็คือเป็นประเด็นเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นกันเยอะแยะมากมายนี่ค่ะพี่น้องถึงฮักแพง
แม่นค่ะ กระแสน้องก็ดีนะคะแล้ว
แม่น
คือจังหวะแหละเนาะสำหรับฮักแพงอะ พัฒนาของน้องมันดี แล้วกระแสน้องน่ะมีทั้งลบทั้งบวกเอาง่ายๆซะแล้วคนมันมีทั้งคนมักบ่มัก
อืม แม่นค่ะ
แต่ว่าน้องก็ยังก้าวผ่านมาได้จนฮอดซุมื้อนี้แล้วที่สำคัญก็คือพลังที่เข้มแข็งมากๆคือบ้านฮักของน้อง
อืม
นั่นเองเนาะ
แต่ก็เก่งนะอายุเพียงแค่นี้แต่เจออุปสรรคมาเยอะจริงๆตั้งแต่เบิงมาโอ้ยพี่น้องค่ะแล้วคำว่าอุปสรรคของเด็กคนนี้คือแบบมันเยอะทั้งแบบคำด่าทอคำพูดจากคนที่แบบว่า เออไม่คิด
คนที่บ่มักเฮาอะแหละ
เออที่เราไม่คิดถึงว่าไม่คิดไม่ถึงอ่ะคิดไม่ถึงว่าเขาจะพูดออกมาได้ขนาดนี้อ่ะเออยังแบบยังอึ้งในคำพูดของแต่ละคนที่ยังคิดลบอยู่เนาะ
อ่า ใช่ คิดลบกับน้องนั่นแหละค่ะ
เออ
จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำแล้วก็ดีใจที่ได้มาไล่ย้อนหลังเนาะ
ใช
พี่น้องแล้วล่าสุดเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตคิวงานจักหน่อยก่อนสำหรับมื้อนี้วันที่
่
27 กันยายนค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อยู่ที่ หมู่บ้านเศรษฐกิจบางแค
อืม
ตอนนี้งานเริ่มแล้วนะคะอัดงานอยู่ประมาณเนี่ยทุ่มกว่าเนี่ยเพราะว่าในเขตกรุงเทพเขาสิเริ่มงานไวเพราะว่า
แมนค่ะ
อยู่ดึกไม่ได้
ใช่เพราะว่าเกิดแบบว่าทุกคนคงจะรู้แล้วเนาะ
ค่ะนั่นแหละการร้องเรียนต่างๆนานาเสียงดังแน่นะคะเพราะว่าหมู่บ้านเศรษฐกิจบางแคสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในวันนี้
ในการ
พี่น้องจังใดกะไปเป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงนำ
อืม ค่ะ
รุ่นหยังบัดตีรุ่นวัดมื้อนี้สิใส่ชุดสีใด
แมนก็ต้องถาเบิงอะทางเพจทางกลุ่มทางเฟซของน้องก็ต้องถาเบิงว่าวันนี้จะมาในลุคไหนวันนี้จะมาแบบเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าทรงถ่ายเพลงสิเฮ็ดท่าใดกันนั่นเอง
ค่ะ แม
ก็ต้องรอชมนะคะถึงความน่ารักของน้องฮักแพงรับรองว่าติดตามเด็กคนนี้ไม่ผิดหวังพี่น้องคะเนาะในการที่แบบว่าทุกๆอย่างในตัวของน้องคือแบบเราเพียงแค่ติดตามยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำอะ
น ค่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าต้องมาติดตาม
เรายังรู้เลยว่าโอเคบุคลิกเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้นะน้องเป็นคนอย่างนี้นะใช่ไหมเออ
และน้องน่ารักนะน้องแบบเวลาคนในวงเสียคำพ่อย
ค่ะ
แชร์แบบโพสต์อีกอย่างน้องก็จะแชร์มากว่าจะเป็นพี่ก้อย
อืม
พ่อโจ เฮียหน่อยหรือว่าทุกๆคนที่อยู่ในวง
อ่า
น้องก็จะแชร์มาอยู่หน้าเพจ Facebook ของตนเอง
ใช
ให้เราแบบนี้เราได้เข้าไปเห็นเราที่เป็น
่ อืม
FC น้องเราเข้าไปเห็น
อยากไปส่องจังว่าวันนี้ฮักแพงอ่ะแชร์อะไรไหมลงอะไรไหมนี่แหละน้องก็ได้แชร์ถึงเรื่องราวทุกๆอย่างให้เราได้เห็นกันเนาะ
อ่า ค่ะ
อืมเยอะ
จนได้กะ ฝากไว้นำนะคะสำหรับการติดตามน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะพี่น้องสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจของน้องแล้วก็
ค่ะ
Facebook ของน้องฮักแพงวรัญญาพรผู้ติดตาม 27,000 พี่น้องเราจะมีเพจนำ
อืม แมนค่ะ
ค่ะ
ก็คอยติดตามเด็กคนนี้ตลอดไปนั่นแหละเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับการที่จะดูพัฒนาการของน้องแล้วก็ support น้องเป็นเบื้องหลังให้น้องกันละกันอะ
ค่ะ
ในการเนี่ยเหมือนกับในการไปโชว์หน้าเวทีก็เพราะแต่ว่า ให้มาไล่ให้นั่นให้นี่พี่น้องคะนี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆของแม่ๆ
ค่ะ
FC ทุกคนที่คอยไปให้กำลังใจหรือว่าใครไม่ได้ไปดูอะก็ทางกลุ่มปิดหรือว่าทาง จะได้ละเบิงทางไลฟ์สดก็ได้ทางบ้านฮักแต่ละบ้านเพิ่นแชร์ออกไปให้เราได้เห็นกันอยู่ค่ะพี่น้องนี่แหละเรื่องราวที่น่ารักก็
แม่นค่ะ
นี่แหละพี่น้องค่ะโอ้ยเว้าบ่ออกเพราะว่า ดีใจแทนน้อง
ตื้นตันนะคะที่